สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เสนอตอนซื้อสิทธิ์ขายเสียงในการเลือกตั้ง เป็นการทุจริต จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีต่อ สวัสดีเตย
สวัสดีจ้ะต้น สวัสดีจ้ะต่อ
สวัสดีครับ
เลือกตั้งประธานนักเรียนปีนี้ทั้งสองคนลงสมัครทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่คร บ
เราทั้งสามคนเป็นเพื่อนกัน เตยตัดสินใจไม่ได้เลยอะว่าจะเลือกต้นหรือว่าเลือกต่อดี คนหนึ่งก็เพื่อน อีกคนก็เพื่อน โอ๊ยหัวจะปวด
ไม่ต้องเครียดไปนะครับ เลือกคนที่ดีที่ใจเตยคิดว่าใช่เลยครับ
โห หล่อมากเลยเพื่อน ราศีประธานนักเรียนจับ อุ้ย ลืมไปว่าเราแข่งกันอยู่นี่นา
รู้แล้ว
อะไร
อะไร
ก่อนทั้งสองคนจะขึ้นเวทีกิจกรรมอภิปรายหาเสียงวันศุกร์หน้า เตยขอฟังนโยบายของทั้งสองคนประกอบการตัดสินใจหน่อยนะ เริ่มที่ต่อเลย
ทุกทุกที่คือการเรียนรู้ครับ ผมจะส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษให้นักเรียนทุกคน ด้วยการเอาคำศัพท์ที่ต้องเจอบ่อยๆ ไปติดตามที่ต่างๆในโรงเรียนครับ
ว้า
ว้าว
ว สุดยอดไปเลยต่อ
เราถอนตัวตอนนี้ทันไหมเนี่ย
ใจเย็นก่อนสิเพื่อน
แล้วนโยบายของต้นเป็นยังไงบ้างหรอ
ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีความสุข
ยังไงอะ
ไม่บอก อุบไว้ก่อน
โอ้
เตย หิวไหม
ก็หิวอ่ะ
เรามีอะไรจะให้
อะไรหรอ
นี่ไง เอาไปซื้อขนมกินนะ รับไป รับไป
เอามาให้เราทำไม
อ้าว ก็เราบอกแล้วว่านโยบายประธานนักเรียนของเราจะทำให้นักเรียนทุกคนมีความสุข เริ่มจากที่เตยก่อนเลย รับไปสิ
แต่แบบนี้มันเป็นการซื้อเสียงนะต้น
นิดนิดหน่อยหน่อยเองนะเตย ถือว่าช่วยช่วยกันเราเป็นเพื่อนกัน รับไป รับไป
ไม่ได้หรอกต้น เนี่ยถือว่าเป็นการทุจริตและทำผิดกฎการเลือกตั้งอย่างร้ายแรงนะ เตยอยากจะไปฟ้องคุณครู
เตย
ต้น การที่ต้นเอาเงินให้เตย เพื่อจะให้เตยเลือกต้นเป็นประธานนักเรียน เป็นการซื้อเสียง ซึ่งถือว่าทุจริตและทำผิดกฎการเลือกตั้งอย่างร้ายแรงนะ ครูจะตัดสิทธิ์การลงสมัครรับเลือกตั้งของต้น และเชิญผู้ปกครองมาพบด้วย
ผมผิดไปแล้วครับ
เพื่อนๆ คะ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงในการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งในระดับใด ล้วนเป็นการทุจริตนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบกันนะคะ สวัสดีค่ะ